สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยายสิพามาเบิ่งตาทองหดผักเด้อจ้า นี่ เห็นบ่พี่น้อง
สวัสดีครับ
นี่ ผักเห็นบ่ งามบ่พี่น้อง นี่ เขาเอิ้นผักหยังเด้อเฒ่า
เทิงสาย
เทิงสายเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ งามๆ เลยพี่น้องนี่ นี่ ยายก็สิมาหาเก็บผักไปแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เก็บผักบุ้งผักหยังพี่น้องเห็นบ่ ตาทองหด ตักน้ำมาหด บ่ได้ใส่เครื่องทุ่นแรงคือเขาดอก
นี่แหละเครื่องทุ่นแรง
นี่เลย นี่ พี่น้อง ของกะปลูกใหม่ นี่พี่น้อง งามบ่ นี่ผักกวางตุ้ง นี่ มาเด้อพี่น้อง มาเอาไปแจ่วเด้อนี่ ผักกวางตุ้งหว่านกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่บักพริกยาย เห็นบ่ เออ บักพริกตาทองปลูก นี่ ผักบุ้ง นี่ ตาทองเก็บไปผัดแล้วนี่ นี่ ตาทองปาดเอาไปผัดเนาะพี่น้อง งามงามผักบุ้ง นี่ ยายจะรีวิวให้เบิ่ง ยายจะรีวิวให้ดู หลังจากยายไปหาหมอมาแล้ว ยายก็สิมาให้ตาทอง อันนี้มาเบิ่งตาทองแล้วหดของ แล้วก็จะก็สิไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะจ้ะเนาะ บักพริก ปลูกบ่หลายดอกจ้ะ ตาทองบ่มีแฮงหด <laughs> ปลูกพอได้กินได้อยากเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ดกบ่พี่น้อง ดกบ่ นั่น ผักกวางตุ้ง มาเอาในยายไปแจ่วเด้อ ตัวนี้ผักขาว ผักกาดขาว <laughs> หรือผักกาดหยองเนาะพี่น้องเนาะนี่ มา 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 นี่ พี่น้อง นี่ อันนั้นผักชีลาว มันแห้ง มันฮ้อนแฮง มันเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แดดฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้อง เขือต้นนี้ก็ดก กำลังดอก เห็นบ่ นี่ ตาทองปลูกผัก ตัวนี้ผักหยังตาทอง ผักบัวละพาเด้อจ้าเด้อ นี่ยายสิเก็บไปผัดหอยจักหน่อยนี่ เก็บไปผัดหอย หามาทำกินเนาะพี่น้องเนาะ บักหอย ตาทองก็หดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้ว นั่น แล้วแล้ว แล้ว หนึ่ง เจ้าบ่หาไม้ หาไม้มาสักเนาะเฒ่าเนาะ หาไม้มาสัก มันดกแฮง มันเลยล้ม ล้มนำพี่น้อง ถึง น้องนี่ บักหอยที่ยายงมมานี่แหละจ้า หามาทำกินเนาะพี่น้อง นี่ตาทองหดของแล้วก็สิมาผัด <laughs> กินแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ หอยกับผักบัวละพาเนาะจ้าเนาะ ไป เบิ่งตาทองผัดเนาะพี่น้อง <laughs> ตาทองก็สิตำบักพริกกับกระเทียม
กับกระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ
ยายมักใส่บักพริก บักพริกแห้ง บ่มีบักพริกสดเนาะเฒ่าเนาะ ผัดแซ่บๆไปเลย หามาก็มาทำกิน
พริกสดตัวแดง
นี่ บ่มี ยายเลือกออกต่างหากเด้อจ้านี่ บักหอยตัวนี้ หอยทราย ยังบักหอย
ยังบักหอย
ยังบักหอยทรายใหญ่ บักหอยจูบ ยายบ่ทันได้เฮ็ด ยายเฮ็ดตัวนี้ก่อนเนาะจ้า ตัวนั้นก็ไว้ใส่แกงขี้เหล็ก ตัวนี้ผัดกินแซ่บๆเลย
อ่ะ แล้วแล้วเด้อพี่น้อง ตำ
ไปผัดเถาะ พี่น้อง น้ำมันลงไป
เดี๋ยวหม้อสิฮ้อน โอ้
ใส่พริก ใส่กระเทียม
ขูดดัง
หอยลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่หอย ใส่หอย เห็นบ่พี่น้อง เทลงจวกเลย เพราะว่ามันมีน้ำ น้ำก็สะอาดอยู่ ข่อยล้างอยู่ นะ นี่ เครื่องปรุง
ใจเย็นๆกันเด้อพี่น้อง คนกันข้าวนึง ให้กระเทียมขึ้นมาก่อน
ใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะจ้าเนาะ
หลายแซ่บแฮง
ลงไป
นิดนึง
มันหอยลงไป
น้ำมันหอย
นี่พี่น้อง
ซอสภูเขา
ซอสฝาเขียว
เอาล่ะ คน ส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ โอ้ย คือขาวจั๊วะแต่หัวมันนะพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เออ เบิ่งติล่ะ หัว โอ้ แตกออกแล้วเนาะเฒ่า
มันนิ่มพี่น้อง มันบ่ได้แตก <laughs> บักหอยยิ้ม
พี่น้อง เออ อ้วนดีเนาะเฒ่า เบิ่งติล่ะ ใส่บัวละพาลงไป
มัน คันใส่ใบยายเลิศนำมันได้คักพี่น้อง
แซ่บดี
ผัดใส่ หอมหุ่มเลย
นี่พี่น้อง
นี่เด้อพี่น้อง
น้ำปลาลงไปนิดหนึ่ง แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มาเอาในยายเด้อ น้องเนาะ ตักเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง
มาใส่มันได้
อิหยังอีก
เด้อพี่น้อง ขายหอยหอย
น้อง ผัดแล้วยายก็สิกินข้าว ตัวนี้ป่นแห้งยายเด้อนี่ ป่นปลาแห้ง ที่ยายหามา ยายก็มาทอดเนาะพี่น้อง ทอดยายก็มาตำป่น นี่ยายก็สิกิน แซ่บๆ เลย ครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินข้าว
ข้าวผัดหอย
เออ ข้าวผัดหอย
แกงขี้เหล็กพร้อม
ข้าวแกงขี้เหล็ก ลูกสาวแกงมาให้กินเนาะจ้าเนาะ
มา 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 พี่น้องมา
ใส่หนังงัวเด้อจ้านี่ แกงขี้เหล็กใส่หนังงัว ตาทองกินหนังงัว ยายบ่กิน ยายสิกินแต่บักหอย
นะ
มา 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 พี่น้อง แซ่บแซ่บนะ แซ่บแซ่บ
กินหอนๆ
มา มา มากินด้วยกันทุกผู้ทุกคน นี่ ตัวนี้ก็ป่นแห้งยาย ปลากระเดิด ยายได้มา ยายก็เลยมาตากแห้งแล้ว ยายก็เลยทอดตำป่นแห้ง แซ่บแซ่บพี่น้อง
ผมสีอมหลอมเลยพี่น้อง แกงขี้เหล็ก
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ หอยก็แซ่บเนาะ มาสิว่าพี่ลูกอ่ะ ตัวนี้หอยจิบจี้พี่น้อง ป๊าด อ้วนดีเด้อพี่น้อง ยายก็จิ้มน้ำจิ้ม พี่น้อง แซ่บอีหลี เกือบหมดเลยพี่น้อง เกือบหมดเลย แซ่บแซ่บแซ่บ มันกินกับยายเด้อ ฮ้อน กินฮ้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยมื้อนี้ แซ่บบ่ท้า
แซ่บ
มึงมันหลุดแม่เฒ่า บ่หอยมันหลุดดีเนาะ ไม่บอก
หอยบ่ทัน หอยบ่ทันจ่อยเด้อพี่น้อง
นั่งแบบนี้เนาะ
ตึงๆ อยู่นี่ หอยหงายตัวใหญ่ๆ นี่นะ มันบ่พอ
เอามาก็มาตักกิน แซ่บแซ่บพี่น้อง เผ็ดๆ เข้ากันเลย ยายกะสิจบคลิป กินข้าวกับแกงหอย กับป่น กับผัดหอย แกงหอย ตัวละผัดหอย กับแกงขี้เหล็กไว้เพียงแค่นี้เลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้า ได้รักพี่น้องด้วยจ้า สวัสดีจ้า โปรดติดตามคลิปยายต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ